อาจารย์เองตัวเอง มึงไม่กล้าอะไรสัตว์ <laughs> เว้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ที่หายดอกทองได้เล็กแต่หายดอกทอง สัตว์เหี้ย บอกไม่ตายแล้วมึงเกิดทำไม มึงเกิดทำเหี้ยเกิดมาก็ไม่ได้เหี้ยอะไรสัตว์ กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ที่หายมึงป่วยทำไปทำเหี้ยอะไร ทำเพื่ออะไร มึงดียังไงไอ้เหี้ย มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยนี่ ฮ่าฮ่าไอ้สัตว์ มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจกันไปหมดเลยไอ้เหี้ย รู้คิดหรือยัง ชาติหมา อีดอกทอง ไอ้สัตว์ ทำเพื่ออะไร นี่ ไอ้เหี้ยมึงยังไม่เข้าใจเรื่องสมมติเรื่องความคิดเอาละกูพูดมามากแล้ว ไอ้เหี้ยกูมาบอกมึงให้ตายแล้วไม่เกิดเข้าใจไหม มึงดียังไงไอ้เหี้ยอีดอกทองไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอ มึงทำไปทำเพื่ออะไรไอ้สัตว์ นี่ มึงจงเกลียดกูเยอะๆแล้วขอให้มึงรู้คิด แล้วมึงจะเป็นอรหันต์ โธ่กูไม่ไปโกรธเกลียดคนที่มาเกลียดกูหรือรักกูหรอกกูไม่ได้สนใจไม่ได้ปล่อยวางเหี้ยอะไร ไอ้เว้ย นี่เห็นตีนไหมไอ้เหี้ย มึงโกรธเกลียดกูเยอะแล้วมึงกระตุกจิตกระชากใจแล้วมึงจะเป็นอรหันต์นะ แต่ถ้ามึงรักกูปานจะแหกตูดดมแล้วมึงให้กูอีกเงินอีกหนึ่งหมื่นล้านบาทมึงก็ตกนรกถ้ามึงไม่รู้คิด มึงมึงเป็น นักธรรมะประเภทเหี้ยไหนประเภทไหนวะไอ้สัตว์ชาติหมา มีมารยาทต่ำทรามไหมเหี้ยการที่มึงอยากไปด่าคนหรือมึงมาด่ากูมึงมาพิมพ์ด่ากูมึงมาพิมพ์ค่อนแคะกูมันเหน็บแนมกูมึงทำไปทำเหี้ยอะไรอีดอกทอง มึงทำไปทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ เห็นตีนไหมไอ้เหี้ย มึงก็ตกนรกไอ้เหี้ย อีดอกทอง มึงก็ไม่ได้เก่งมาจากไหนไอ้สัตว์มาดูแล้วเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย ขอให้มึงเกลียดกูจริงๆไอ้เหี้ยมึงแช่งกูจริงๆเหอะเห็นตีนไหมไอ้เหี้ย <laughs> มึงจงเกลียดกูเยอะๆแล้วขอให้มึงรู้คิด แล้วมึงจะไปอา เก่งมากไอ้เหี้ย เหี้ยไอ้สัตว์ ทำทำไมวะ กูแก่แล้วไอ้เหี้ยแต่กูยังคุยเข็ง นี่ เขาเจอไปไหนบ้า <laughs> ไอ้เหี้ยมึงอยู่ให้ถึงเจ็ดสิบนะอีดอกทองช้างเย็ดไอ้สัตว์ทิพหายแต่หัวชาตินะ
Oh shit. What we gonna do?
อย่าเสียกชิงตายไปซะก่อนล่ะ ยมบาลเขารอมึงอยู่ไอ้เหี้ยเอ๊ะเดี๋ยวกูพูดอะไรเนี่ยไอ้เว้ง ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงมาเกิดทำเหี้ยเกิดมาก็ไม่ได้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ อย่าอายเรื่องตดมึงไม่ตดมึงจะตาย คนต้องตดกูไปแก่แล้วกูไปกลัวไอ้เหี้ยอะไรไม่มีอะไรเสียเหลี่ยมเสียฟอร์ม ฮะ <laughs> กูแก่แล้วจะคุยเฉยไอ้เหี้ย <laughs> นี่ไอ้เว้ง ไอ้สัตว์ มันดีไหมที่ดอกทองช้างเย็ดไอ้สัตว์ทิพหายแต่หัวชาติหมา ถ้ามึงชอบเลียหีหมาก็ไปเลียมึงชอบเลียหีควายหีหมูแต่กูเลียหีคน กูมีสองหี double หี เห็นตีนไหมไอ้เหี้ย นี่
Goodbye, goodbye, goodbye.